อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูยางนะครับที่ โดนยาเร่งน้ำยางนะครับ ตั้งแต่ต้น เปิด ต้นยางนะครับ เปิดกลีดหน้าแรกนะครับ เปิดกลีดหน้าแรกเลย ครับ การกรีดก็ไม่ค่อยบาดเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ เขาแอบใส่ยาเร่งนะครับ ยาเร่งตัวนี้เป็นยาที่ ไม่มีสีนะครับ ผลเสียนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำการดูลักษณะยางนะครับ ที่โดน ยาเร่งน้ำยางนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ท่านผู้ชมดูที่ ใบนะครับ ดูใบ ใบจะไม่สมบูรณ์นะครับ ใบจะไม่สมบูรณ์ ใบยางจะไม่สมบูรณ์ ใบยางจะไม่สมบูรณ์เลย ครับ ใบมันจะห่างๆ ไม่แน่นหนา เพราะว่า น้ำเลี้ยงตอนที่เขาทายานะครับ มันออกเยอะนะครับ แล้วทำให้บางต้นนะครับ มีการ ตายยอดนะครับ ยอดมันตาย ครับ ถึงขั้นไม่แตกกิ่งออกเลยนะครับ นะครับต้นนี้นะครับต้นนี้ นะครับต้นนี้ ดูนะครับ กิ่งข้างนี้นะครับ ข้างซ้ายมือ ตายแล้วนะครับ เหลือกิ่ง ที่อยู่ที่ยอดกิ่งสองกิ่งแค่นั้นเองนะครับ กิ่งที่ไปทางด้านขวาก็ตายนะครับ ครับต้อง ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกว่ายางเราโดนยานะครับ ก็ ควรที่จะหยุดพักการกรีดนะครับ ประมาณอย่างน้อยนะครับ ประมาณปีหนึ่งนะครับ ค่อยมาเปิดกรีด ต่อนะครับ หน้าเดิมนะครับ หน้าเดิม หน้าที่โดนยาไปนะครับ เพื่อให้ต้นยางมันพักฟื้นนะครับ จาก ที่เคยโดนสารเร่งเข้าไปนะครับ ยางที่โดนสารเร่งเข้าไป เยอะๆนะครับ มันจะมีเวลาเรากรีดนะครับ น้ำเลี้ยงมันจะออกเยอะ ทำให้ต้นยางโทรมนะครับ ต้นยางจะมีลักษณะที่เปลือกยางนะครับ เปลือกที่ยังไม่กรีด มันจะแห้งนะครับ สีมันจะแห้ง มันจะ ผิวเปลือกมันจะดูไม่ ไม่สมบูรณ์นะครับมันจะดูแห้งๆและเปลือกยางที่สมบูรณ์นะครับก็จะ นี่นะครับยางที่มันโดนยานะครับ เปลือกมันจะสีแห้งๆอย่างนี้นะครับ เปลือกมันจะดูไม่สมบูรณ์เหมือนกับ ต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับสี ยางที่ไม่โดนยานะครับสีมันจะเข้มนิดนึงนะครับ เปลือกมันจะสีสมบูรณ์หน่อยนะครับต้นนี้ ต้นมันโตนะครับแล้วมันโดนยาเข้าไปก็ ไม่ถึงกับทำให้มัน สุด ต้นมันโทรม จนเกินนะครับ ส่วนต้นเล็กๆนะครับ ตายเยอะนะครับตายยอดเยอะ พอถึงเวลาช่วงผลัดใบนะครับ ก็จะ ใบก็จะไม่ค่อยจะออกนะครับแล้วยอดมันจะตายนะครับแดดเผา ดูนะครับใบยางจะโล่งเลยนะครับแล้วเจ้าของสวนแปลงนี้ก็ทิ้งนะครับ ก็เริ่มที่จะ สอยยางนะครับเพื่อที่จะ เตรียมขายไม้นะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็เป็น แม่ยายเขาเองนะครับที่เป็นคนกรีดแล้วก็ทายานะครับ แอบทานะครับ10 ไร่ได้ วันหนึ่ง200 กว่ากิโลนะครับต่อวันนะครับ วันที่สองก็ลดมานะครับ วันแรกนี่ตอนกรีดวันแรกได้ ยางนะครับ ได้ยาง200 กว่ากิโลนะครับ200 กว่ากิโล แล้ววันที่สองก็ได้ประมาณแค่100 กว่ากิโลเองนะครับลดมา เกือบ100 กิโล ครับ เกือบ100 กิโล เมื่อก่อน ยางแปลงนี้สมบูรณ์มากนะครับสมบูรณ์มากไม่ใบจะไม่โล่งอย่างนี้นะครับใบมันจะมีความหนาแน่นบางแปลงนะครับที่มันโดนยาไม่หนัก ใบยางมันจะ ยังคงหนาแน่นอยู่นะครับยังมีโอกาสที่เราจะแก้ไขได้นะครับ ด้วยการพักการกรีดนะครับ สักปีหนึ่งนะครับอย่างน้อยนะครับอย่างน้อย นี่ก็เตรียมแปลงนี้ยางก็เตรียมที่จะ โค่นขายไม้นะครับ เตรียมจะล้มขายไม้ ก็ให้ลูกน้องมา กรีดสอยก็ไม่ออกเท่าไหร่นะครับ มากรีดสอยเพราะว่า ยางต้นมันไม่สมบูรณ์แล้วนะครับ เมื่อก่อนเขาก็ใส่ปุ๋ยนะครับถึงใส่ปุ๋ยยังไงก็ไม่ออกนะครับใบมันจะ ดูยางที่โดนยานะครับ ใบมันจะแก่ช้าแล้วก็ ใบมันจะเสียง่ายนะครับเวลา มันออกยอดมาใหม่โดนฝนนิดเดียวมันก็เสียแล้วนะครับ แล้วเวลามันจะขึ้นยอดใหม่มันก็ช้านะครับ ยางบางแปลงนะครับ ที่ โดนยาแล้ว โอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับ ยากนะครับ ที่จริง ยางแปลงนี้ กรีดซ้ำหน้าได้นะครับแต่ว่า กรีดซ้ำหน้ามันไม่ออกแล้วนะครับเพราะมันโดนยา โดนเข้าไปเยอะ โดนยาถึง3หน้าเลยนะครับ หน้าแรกเปิดกรีด พอขึ้นหน้า2ก็เขาก็ทายา ทาตลอดจนหมดหน้าที่3พอหมดหน้าที่3เขาก็หยุด เขาก็ไปกรีดแปลงอื่นนะครับ ก็เป็น คนรู้จักคนใกล้ชิดเนี่ยครับที่น่ากลัวที่สุด แล้วก็เฒ่าแก่ก็ ควรที่จะดูนะครับ ลูกน้องนิดนึงนะครับก่อนจะรับเข้ามากรีดยางนะครับ ประวัติเขาเป็นยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเขากรีดดีแล้ว ขยัน รับเลยนะครับ โอกาสที่จะ มีความเสียหายนะครับมันมีสูงแล้วก็ เขาก็กรีดไม่บาดนะครับหน้าแรก พอขึ้นหน้าที่สองกรีดซ้ำหน้านะครับนี่เขาทิ้งเลย เพราะว่ามันกรีดไม่ออกแล้วครับ กรีดไม่ออก เพราะว่ามันโดนยาเข้าไปแล้วน้ำยางมันหมด น้ำยางมันอยู่ คู่กับน้ำเลี้ยงนะครับ ถ้าเราใช้สาร ที่จริงแล้วการใช้สารเร่งน้ำยางนะครับ ไม่ใช่น้ำยางนะครับที่ออกมาเยอะ เป็นน้ำเลี้ยงที่ไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงยอดเลี้ยงใบ นะครับ ก็หลายๆคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นน้ำยางนะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นน้ำเลี้ยงนะครับ มันผสมอยู่กับน้ำยางนิดเดียว เหมือนกับ น้ำยางแค่10 ซีซีนะครับ ต่อปริมาณน้ำ20 ซีซีนะครับ20 หรือ 30 ซีซีประมาณนี้นะครับน้ำจะมากกว่านะครับกับน้ำยาง น้ำเลี้ยงจะออกเยอะกว่า แล้วทีนี้นะครับ มันจะแก้ไข ยากลำบากนิดนึงนะครับก็ต้อง แต่ถ้ายางที่ไม่โดน ยานะครับ เยอะนะครับ ถ้าเขาออกซะก่อนนะครับก็ควรที่จะ หยุดพักนะครับใส่ปุ๋ยหยุดพักนะครับใส่ปุ๋ยปีหนึ่งละ2 ครั้งนะครับ ก็หยุดพักค่อยเปิดกรีดนะครับใน ปีถัดไปนะครับ อย่าให้เหมือนกับ ยางแปลงนี้นะครับ มีความ เสียหายนะครับแล้วลูกน้องก็ใช้ยาที่ มีประสิทธิภาพสูงนะครับในการเร่งน้ำยางให้ออกมานะครับ แล้วยางก็ ตายนะครับ เจ้าของสวนก็ดูนะครับคลิปผมก็ ฝากเตือนก็ แกก็เข้าใจนะครับว่ายางแกโดนยานะครับ แกก็ทำใจแล้วนะครับ ดูครับมันก็จะเริ่มแตกยอดอ่อนนะครับ เพราะว่าใบมันไม่สมบูรณ์ยางทำใบไม่สมบูรณ์มันจะแตกยอดอ่อน แล้วยางมันจะไม่ค่อยออกนะครับ ส่วนยางที่โดนยาใบจะแตกไม่แตกก็ จะ ไม่ออกนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ หน้ายางเสียหายหมดเลยนะครับ ก็มากรีดซ้ำหน้าเขาก็ กรีด แบบสอยยางนะครับยางฉอย ยางสอยก็ ไม่ดีไม่ได้ดีไม่ ได้ไม่เท่าที่ควรนะครับ ก็ สวนก็รกแล้วนะครับก็ทิ้งเป็น ป่าแล้วนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมรอวันขายไม้อย่างเดียวนะครับแปลงนี้ ก็ฝาก เตือนนะครับ เจ้าของสวนแล้วก็ คนที่กรีดยางด้วยนะครับเข้ามากรีดยางในสวนคนอื่นนะครับควรจะซื่อสัตย์นิดนึงนะครับได้เอาเท่าที่ได้นะครับ อย่าโลภ ยังไงมันก็จะ ไม่มีความเจริญนะครับ คนที่ทำเช่นนี้ คุณเจริญตอนวันที่คุณ ทำ มาหากินยังรอดยังไหวอยู่นะครับตอนนั้นคุณจะหลงตัวว่า ไม่เห็นเหมือนกับที่คนเขาพูดเขาบอกเลยว่ามันไม่เจริญ มันเจริญนะครับ คุณทำได้แต่ว่า ในช่วงที่คุณไม่สบายคุณจะไปนอนโรงพยาบาลร้องโอดโอ้ย หมอก็รักษาให้ไม่หาย เพราะนั้นแหละวันที่คุณโกงเข้ามาเท่าไหร่คุณก็จะเสียคืนกลับไปหมดทุกบาททุกสตางค์ที่คุณ ได้มาด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ก็ฝากเตือน คนที่รับจ้างกรีดยางด้วยนะครับ ส่วนเจ้าของสวนก็ ควรที่จะดูให้ดีนะครับ ตรวจดู ด้วยนะครับ ยางที่มันโดนยานะครับหน้ามันจะออกดำๆรอยกรีดมันจะออกดำๆช้ำๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ให้ความรู้เกี่ยวกับการ กรีดยางนะครับที่ โดน ยาโดนสารเร่งน้ำยางเข้าไปนะครับก่อนที่จะซื้อ อะไรมาใส่ ในยางของเรานะครับควรจะดูให้ดีนะครับ สารทุกอย่างที่เขาบอกว่ามันเป็น ปุ๋ยบำรุงทางหน้า ยางนะครับเป็นปุ๋ยน้ำ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าที่จริงแล้ว การ จดทะเบียนนะครับ มันง่ายประเทศไทยนะครับ ทุกคนก็รู้วิธีว่ามัน ถ้ามันไปติดสะดุดตอตรงไหนนะครับก็รู้ว่าควรจะทำยังไงนะครับ ยังไงก็ ดูแลสวนตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับ ผมก็ได้แค่ เตือนนะครับ นี่ครับยางที่รอยกรีดบาดนะครับกรีดบาดเยอะเลย ที่มันปิดกันหมดเร็วเพราะว่ายางมันได้หยุดพักนะครับ เพราะว่าพอหมดหน้าสามไม่มีคนกรีดเลยนะครับเพราะยางมันไม่ออก นะครับ นี่หน้าที่3ที่กรีดซ้ำนะครับที่หน้าที่3นะครับ ยังไม่กรีดซ้ำนะเปลือกเดิมๆ เปลือกเดิมๆเลยนะครับ เปลือกเดิมๆเลย มันไม่ออก เขาก็ทิ้งเลย ทิ้งแล้วก็ มาเปิดกรีดอีกครั้งก็น้ำยางก็ได้ไม่เท่าที่ควร นี่ก็กรีดได้ไป สักพักหนึ่งเขาก็หยุดนะครับเพราะว่า ยางมันไม่ออกเลยนะครับ นี่รอยนะครับขนาดว่ากรีดหลายหน้าแล้วนะครับนี่รอย น้ำยางนะครับรอยน้ำยาง ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยเลยนะครับ นี่รอยน้ำยางนะครับ กรีดหนึ่งหน้านะครับ สองหน้านะครับ สองหน้ายังไม่ถึงครึ่งถ้วยเลย เนี่ยยางโดนยานะครับ โอเคครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด การแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ